น้อง jaokhun นะคะ ลูกชายของพ่อเจกับแม่ปิ่น ต้องบอกว่าห่างหายจากการทำเพลงไปประมาณ 2 ปีนะคะ ล่าสุด comeback เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียกว่าเป็นการแบบสลัดหนุ่มมาดกวนมาเป็นแบบหนุ่ม look แบบ chill ๆสายละมุนขยิ้ว cute ๆสาวๆ คนไหนก็คือเห็นแล้วต้องมีแบบใจละลายบ้าง คือเมื่อวานนี้น้องปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ ชื่อเพลงว่าถ้าเธออยากไปทะเลฉันพร้อม แน่นอนชื่อเพลงคือบ่งบอกเลยพี่ต้นว่าทะเล MV ก็เลยจะมาในโหมดของหนุ่มที่แบบไปเที่ยวทะเลกับแก๊งเพื่อนๆและเห็นสาวคนที่เราแบบปิ๊งชอบดิอย่างที่เห็นเลย คุณดรีมนะคะเป็นนางเอก MV ให้น้อง jaokhun ด้วย เรียกว่าน่ารักสดใสมากแบบเป็นเพลงที่เหมาะกับสไตล์ช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนมาก ก็แบบน้องก็อย่างที่บอกด้วยความแบบเป็นทะเลก็จะแต่งตัวแบบสบายๆเสื้อลายดอก ข้างในก็เป็นแบบ เสื้อกล้ามอะไรอย่างงี้คือน้องน่ารักมากดูใน MV ไปดูกันนะแบบท่าเต้นก็แบบน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งในเพลงนี้เนี่ยน้อง jaokhun เขาบอกว่าเป็นการแบบนำเสนอมุมมองที่แบบหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ว่าจริงๆจริง ๆ แล้วเขาเนี่ยเป็นหนุ่มอารมณ์ดีนะคะ เข้าถึงง่ายนะคะ อ่อนโยนแล้วก็เป็นกันเองนะคะ ผ่านดนตรีแนวป๊อปนะคะ ซึ่งเป็นทำนองแบบ medium ฟังสบายๆ มีการเพิ่มความขี้เล่น แล้วก็ลูกอ้อนนะคะ แฝงไปในเนื้อเพลงด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าตัว MV ก็ได้คุณดรีมเนี่ยมาเป็นนางเอก MV ก็เข้าไปช่วยกันดูเยอะๆนะคะ ตอนนี้น้องเพิ่งปล่อย MV มาเมื่อวานนี้นะคะ ที่แต้วเข้าไปส่องใน YouTube นะคะ ก็ตอนนี้วิวก็ 100,000 กว่าๆและอีกไม่นานแต้วว่าเดี๋ยวน่าจะ 200,000 ก็เข้าไปช่วยกันดูเยอะๆนะคะ น้องจะได้แบบมีกำลังใจในการปล่อยซิงเกิลใหม่ๆออกมา ไปฟังกันนะแต่ว่าแบบเพลงนี้น้องคือเพลงที่ผ่านมาคือชัดมากว่าน้องจะเป็นแบบหนุ่มแบบกวนๆหน่อย เพลงก็จะมีความแบบเท่ๆ cool ๆแต่แบบพอมาเพลงซิงเกิลใหม่นี้ก็คือแบบ น่ารักจริงๆ ดูแบบละมุนเห็นแล้วแบบน่ารักจังเลยอะไรอย่างนี้ ก็อย่าลืมติดตามชมซิงเกิลของน้อง jaokhun กันด้วยนะคะ